เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตนั้นติดติดขัดขัดๆหรือแบบ หลงทางไปหมด ถ้าคำตอบคือใช่แล้วก็วันนี้เรามี framework ที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ที่จะช่วยนำทางให้เราไปเจอคำตอบที่ตามหาอยู่ คำถามสำคัญเลยก็คือ มีเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จกับตัวเองอยู่หรือเปล่า ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งอายุ 56 ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกอย่างเลยนะ แต่ข้างในลึกๆ กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะอะไรครับ เพราะเขาทิ้งความฝันเรื่องดนตรีไว้ข้างหลัง ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ และไอ้ความรู้สึกว่ามีเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยนะ มันไม่ได้จำกัดแค่อายุเท่าไหร่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นอายุ 20 หรือคนที่อายุ 50 แล้ว หลายคนก็รู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกัน คือมันมีความฝันอยู่อะแต่ชีวิตประจำวันมันก็ดึงเราไว้ตลอดเวลา
โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันนะ เริ่มจากความรู้สึกติดขัด แล้วก็เรื่องที่ยังทำไม่เสร็จ นี่มันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะไปดูกันที่กรอบความคิดที่เรียกว่า Odyssey Plan แล้วก็เจาะลึกคำถามสำคัญ 3 ข้อที่จะมาเปลี่ยนมุมมองเราไปเลย และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือจะเริ่มก้าวแรกยังไง โดยวิธีที่เรียกว่าการสร้างต้นแบบครับ
เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เรามาเจาะลึกถึงต้นตอของปัญหากันก่อนไอ้ความรู้สึกติดขัดเนี่ยแหละ แล้วก็ความรู้สึกที่ว่ามันมีอะไรบางอย่างค้างคาใจ หรือที่เขาเรียกว่าเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จนี่แหละครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ก็มาถึงทางออกกันบ้าง นี่คือเครื่องมือที่จะมาช่วยเราเลยครับ มันคือกรอบความคิดที่เรียกว่า Odyssey Plan หรือแปลเป็นไทยว่าแผนการผจญภัยแห่งชีวิต ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การวางแผนชีวิตแบบเดิมๆเยอะเลย
สิ่งที่ทำให้แผนนี้น่าสนใจมากๆก็คือ ที่มาของมันนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆ นะ แต่มันมาจากคอร์ส Designing Your Life ที่แบบดังมากๆ ของมหาลัยสแตนฟอร์ดเลย สอนกันมาเป็น 10 10 ปี ช่วยให้คนเป็นพันๆ ได้ออกแบบชีวิตที่ตัวเองต้องการจริง ๆ
โอเคครับ มาเริ่มกันเลยกับคำถามแรกจากทั้งหมด 3 ข้อ คำถามข้อนี้เนี่ยมันเหมือนกับการส่องกระจกบานใหญ่เลยนะ เพื่อให้เราได้เห็นความเป็นจริงของชีวิตเราในตอนนี้แบบชัดๆ ไปเลย คำถามแรกก็คือ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ ชีวิตเราในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไง คำถามนี้เขาไม่ได้ให้เราฝันนะครับ แต่ชวนให้เรามองไปข้างหน้าแบบเรียวๆเลย ซื่อสัตย์กับตัวเองสุดๆ เพื่อจะดูว่าไอ้ทางที่เราเดินอยู่ทุกวันนี้ มันจะพาเราไปถึงจุดที่เราพอใจจริง ๆ หรือเปล่า
ลองดูองค์ประกอบพวกนี้สิครับ ถ้าทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะ ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ที่อยู่ หรือแม้แต่กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย อีก 5 ปีข้างหน้า ภาพที่เห็นเราโอเคกับมันไหม
ประเด็นที่น่าสนใจของคำถามนี้ก็คือ มันไม่ได้ให้เราวาดฝันถึงอนาคตสวยๆเลยนะ แต่มันเหมือนบังคับให้เราเผชิญหน้ากับความจริง ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย อนาคตมันจะเป็นยังไง และนี่แหละครับ คือแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด ที่จะทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลง ประโยคนี้มันสรุปหัวใจของคำถามแรกได้ดีมากเลยนะ ชีวิตเรามันไม่เปลี่ยนเองหรอกครับ มันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราตั้งใจจะเปลี่ยนมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่นั่งรอให้มันเกิดขึ้นเอง มาต่อกันที่คำถามที่ 2 เลยครับ ข้อนี้อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยในการสร้างความยืดหยุ่น แล้วก็เปิดตาให้เราเห็นทางเลือกใหม่ๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นมาก่อน นี่คือคำถามที่เรียกว่าคำถาม ดึงพรมครับ ฟังดูน่ากลัวเนาะเหมือนกับว่าทุกอย่างที่สร้างมามันพังลงไปหมดเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับ ลองนึกภาพความแตกต่างดูนะครับ ระหว่างการที่เรารอให้วิกฤตมันเกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยหาทางแก้ ซึ่งตอนนั้นมันก็จะเต็มไปด้วยความกลัวความสับสน กับการที่เราได้คิดถึงแผนสำรองไว้ล่วงหน้า โห มันเปลี่ยนวิธีคิดเราไปเลยนะ จากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ไปการเป็นนักแก้ปัญหาที่มองเห็นทางออกอื่นๆ อย่างสร้างสรรค์ คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันก็คือทำให้ความกลัวมันหมดพลังไปนั่นแหละครับ เพราะเมื่อเราได้ลองคิดดูจริง ๆ แล้วเราจะพบว่า เฮ้ย เราก็มีปัญญารับมือและหาทางออกได้นี่หว่า ซึ่งนั่นแหละครับมันคือการปลดปล่อยเราจากความกลัวว่าจะต้องเสียสิ่งที่เรามีอยู่ไป และแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายครับ ข้อนี้สนุกที่สุดแล้วครับ หลังจากที่เรามองความจริง เตรียมแผนสำรองกันไปแล้ว ทีนี้แหละ คือเวลาที่จะปลดปล่อยจินตนาการให้เต็มที่ โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลย คำถามก็คือ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา ถ้าไม่ต้องแคร์เลยว่าใครจะคิดยังไง ชีวิตเรามันจะเป็นแบบไหน ลองจินตนาการถึงอิสระแบบสุดๆเลยนะครับ ที่ข้อจำกัดทุกอย่างในชีวิต มันหายวับไปชั่วคราว แล้วเพื่อให้การฝันครั้งนี้มันทรงพลังที่สุดนะ มันมีกติกาง่ายๆครับ 1. ลืมเรื่องเงินไปก่อนเลย 2. ไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นจะคาดหวังอะไรจากเรา และ 3. ปลดภาระทุกอย่างทิ้งไปชั่วคราว อนุญาตให้ตัวเองได้ฝันแบบอิสระเต็มที่เลยครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่สวยงามที่สุด การฝันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ แต่มันคือกระบวนการขุดลึกลงไปในใจของเรา เพื่อดึงเอาความต้องการจริง ๆ ความปรารถนาลึกๆ ที่มันอาจจะถูกภาระในชีวิตประจำวันกลบฝังไว้ออกมา โอเค พอเราได้สำรวจความคิดและความฝันกันไปแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ การลงมือทำจริง เราจะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนไอเดียพวกนั้นให้มันกลายเป็นจริงได้ยังไง โดยเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือคำว่าการสร้างต้นแบบหรือ prototyping ครับ พูดง่ายๆก็คือ มันคือการเปลี่ยนความฝันที่มันดูยิ่งใหญ่ จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นการทดลองทำอะไรเล็ก ๆ ที่มันจับต้องได้จริง แล้วก็จัดการได้ง่าย วิธีเริ่มก็ง่ายมากๆครับ แค่ 3 ขั้นตอนนี้เอง 1. เลือกไอเดียที่เราสนใจที่สุดมาแค่หนึ่งอย่าง 2. ลองทำการทดลองเล็กๆ ดูครับ อย่างเช่น ไปคุยกับคนที่ทำอาชีพนั้นอยู่ หรือลงเรียนคอร์สสั้นๆ ช่วงสุดสัปดาห์ และ 3. ที่สำคัญเลยคือสังเกตตัวเองว่าเราทำแล้วรู้สึกมีพลังขึ้น หรือว่ามันดูดพลังเรากันแน่ เห็นไหมครับ การออกแบบชีวิตใหม่มันเริ่มได้จากก้าวเล็ก ๆ ที่ทำได้ทันทีเลย และนี่คือข้อความสำคัญที่อยากจะย้ำเลยนะครับ การจะเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาจากการตัดสินใจแบบทุบหม้อข้าวตัวเองเสมอไปนะ แต่มันสามารถเริ่มต้นได้จากการทดลองทำอะไรเล็ก ๆ ที่ความเสี่ยงต่ำๆนี่แหละครับ
และสุดท้ายนี้คำถามนี้ไม่ได้มีไว้แค่ให้ตอบนะครับ แต่มีไว้เพื่อกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นลองถามตัวเองดูตอนนี้เลยครับว่า การทดลองเล็กๆ อย่างแรกสุด ที่จะทำเพื่อก้าวไปสู่ชีวิตที่ต้องการ มันคืออะไร เพราะการเริ่มต้นก้าวแรกนี่แหละครับสำคัญที่สุดเสมอ